สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชมข่าวท้องถิ่นศรีสะเกษทั้งในเขตอำเภอเมืองศรีสะเกษและกันทรลักษ์และคุณผู้ชมสามารถติดตามรับชมได้ทางช่อง สี่สิบห้า ซี แซด News ภาคอีสาน เอช ดี จานดาวเทียม ไอ พี เอ็ม หรือจานสีส้ม ข่าวท้องถิ่นประจำวันนี้พบกับดิฉัน Lakkhana Kongkaew ค่ะนายอำเภอโพธิ์ศรีสุวรรณค่ะนำทีมขับเคลื่อนอำเภอคุณธรรมต้นแบบจนได้รับคัดเลือกเป็นอำเภอคุณธรรมต้นแบบโดดเด่นประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ เมื่อเวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาทีของวันที่ แปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ ณ หอประชุมเฉลิมพระเกียรติฉลองศิริราชสมบัติครบ หกสิบ ปี อำเภอเมืองศรีสะเกษนายสุวรรณเนตรเนติกุล นายอำเภอโพธิ์ศรีสุวรรณ ร่วมประชุมขับเคลื่อนแผนแม่บทส่งเสริมคุณธรรมแห่งชาติฉบับที่หนึ่ง พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และประกาศเจตนารมณ์ขับเคลื่อนจังหวัดคุณธรรมต้นแบบโดยมีนายนพพงษ์พลาดิไสยรองผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษเป็นประธานกล่าวเปิดและมอบนโยบายการขับเคลื่อนสังคมคุณธรรมของจังหวัดศรีสะเกษได้รับความเมตตาจากพระวินัยเมธีเจ้าคณะจังหวัดศรีสะเกษธรรมยุทธ์และพระครูศรีมงคลปริยัติกิจเจ้าคณะจังหวัดศรีสะเกษพร้อมด้วยผู้แทนศาสนาอิสลามผู้แทนศาสนาคริสต์อัยการจังหวัดศรีสะเกษหัวหน้าส่วนราชการนายอำเภอนักเรียนนักศึกษาประชาชนและผู้เกี่ยวข้องร่วมการประชุมและลงนามข้อตกลงในการขับเคลื่อนจังหวัดคุณธรรมต้นแบบมีนางวัชรีธนบูรณ์พิพัฒน์ผู้อำนวยการกลุ่มยุทธศาสตร์และเฝ้าระวังทางวัฒนธรรมสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดศรีสะเกษกล่าวรายงานถึงวัตถุประสงค์ทั้งนี้สืบเนื่องจากคณะรัฐมนตรีได้เห็นชอบแผนแม่บทส่งเสริมคุณธรรมแห่งชาติฉบับที่หนึ่งพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เมื่อวันที่ สิบสอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า โดยกำหนดให้ทุกภาคส่วนขับเคลื่อนคุณธรรมอย่างเป็นรูปธรรมตามแนวคิดให้คุณธรรมนำการพัฒนาพร้อมที่จะก้าวไปสู่สังคมคุณธรรมตามยุทธศาสตร์ชาติ ยี่สิบ ปีเพื่อให้สังคมมีความเข้มแข็งสงบสุขร่มเย็นมีจิตสำนึกร่วมกันสร้างสังคมคุณธรรมที่มีความมั่นคงมั่งคั่งยั่งยืนและน่าอยู่ภายใต้หลักธรรมคำสอนทางศาสนาหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงและวิถีวัฒนธรรมไทยซึ่งในกิจกรรมดังกล่าวมีการจัดแสดงนิทรรศการผลงานด้านการส่งเสริมคุณธรรมของชุมชนองค์กรและอำเภอคุณธรรมต้นแบบเพื่อส่งเสริมให้เกิดการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ด้านการส่งเสริมและพัฒนาคุณธรรมในพื้นที่จังหวัดศรีสะเกษในการนี้นายสุวรรณเนตรเนติกุลนายอำเภอโพธิ์ศรีสุวรรณได้นำเสนอกระบวนการขับเคลื่อนอำเภอคุณธรรมต้นแบบโดดเด่นซึ่งอำเภอโพธิ์ศรีสุวรรณได้รับคัดเลือกให้เป็นอำเภอคุณธรรมต้นแบบโดดเด่นประจำปีงบประมาณ สอง พันห้าร้อยหกสิบสี่ จากคณะกรรมการส่งเสริมคุณธรรมแห่งชาติ ที่มีนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นประธานกรรมการ โดยอำเภอได้ดำเนินการขับเคลื่อนอย่างต่อเนื่องมาโดยตลอดค่ะ